ลาบูลาบูลาบูบูบู สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องลาบูบู
ลุ้นสีอะไรครับ
เออ ยังไม่รู้ครับ
บ้านเราอยากได้สีอะไรนะ
เออ ทอฟฟี่
ดูการ์ดซิได้สีอะไร
อืม
สีอะไรครับ มันคือสีอะไรอะลูก หุยข้างหลังมันเขียนว่าสีอะไรดูสิ
ทอฟฟี่
เฮ้ย ได้สีทัฟฟี่จริงๆเหรอ
จริงๆ
ดูสิมันน่ารักหรือเปล่า ดูสิมันแกะตรงไหน
อืม น่ารัก เขียนให้หน่อยนะ
แรงๆเลย ปึ๊บ อืม หน้าแข็งไหม
แข็ง
น่ารักหรือเปล่า
มาแล้วครับ
กอดเขาหน่อยเร็ว ไหนโชว์ โชว์ใกล้หน่อยสิ โชว์หน่อย ว้าว